The Practical Life หลากหลายแนวคิดพิชิตทางตัน ทางวิทยุครอบครัวข่าว FM 106
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ทุกวันศุกร์กับรายการ The Practical Life กับผม ดร.พีรพีรัตน์ธัญวัฒน์พรกุลนะครับ ก็เราก็จะมาเจอกันทุกวันศุกร์บ่าย 2:30 นโดยประมาณนะฮะ
ถ้าเพื่อนร่วมงานนะครับไม่สนับสนุนเราไม่ช่วยเรา ไม่สอนไม่แนะนำเรา เกี่ยงงานโยนงานเราจะทำยังไง เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับก็มี น้องๆถามกันมานะครับว่าสถานการณ์ไม่ค่อยดีเลย ไปเริ่มงานที่ใหม่ ไม่ทันไรก็เจอรับน้องซะแล้วนะครับเพื่อนร่วมงานที่ใหม่ไม่สอนนะครับไม่แนะนำนะฮะแล้วก็ ทำตัวเหมือน เป็นอุปสรรค นะครับน้องเขาก็เลยมีความกังวลว่า แล้วนี่ จะผ่านทดลองงานไหม ถ้าเป็นสถานการณ์แบบนี้พวกเราทำยังไง ลองแนะนำกันเข้ามานะครับว่า ครั้งล่าสุดหรือถ้าเราเคยมีประสบการณ์เคยเปลี่ยนงานมาสักหนึ่งครั้งเนี่ย แล้วอยู่ในช่วงทดลองงานแล้วมีใคร ที่เคยทำแบบนี้นะครับเพื่อนร่วมงานที่ใหม่นะที่มีพฤติกรรมแบบนี้ก็คือ รับน้องเรา ไม่ช่วยเราไม่แนะนำเรา เขาอาจจะไม่ได้ทำโดยตรงแต่ว่าพยายามเลี่ยงพยายาม ไม่อยากจะยุ่งกับเราอะ ทำตัวยุ่งๆไว้ไม่ให้เรา ได้เข้ามาหรือว่ามาขอความช่วยเหลือเขาแบบง่ายๆอย่างเงี้ยเคยเจอแบบนี้ไหมแชร์กันเข้ามานะครับผมเชื่อว่า ทุกคนต้องผ่านมาบ้างไม่มากก็น้อย ตอนนี้วันนี้มีน้องของเราเขามีปัญหาแบบนี้ลองดูซิว่าแนวทางพวกเราเนี่ย จะมีทางช่วยเขาอย่างไรนะครับ ผมอยากจะให้แง่คิดอย่างนี้ดีกว่านะในมุมของผมนะครับผมว่า มันก็เป็นเรื่องจริงนะที่ว่า จะให้คนน่ะมา รักใคร่ชอบพอเราหรือว่า happy กับเราทุกคนมันเป็นไปไม่ได้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การที่เราไปเริ่มงานที่ใหม่ เรามาจากไหนก็ไม่รู้เนาะ แล้วก็คนที่นั่นน่ะ เขาเป็นอย่างนั้นกันอยู่แล้วเขามีกันมาก่อนหน้าที่เราจะมานะครับ อาจจะมี ความสัมพันธ์ดีไม่ดีเราไม่รู้แต่ว่าเราเป็นคนใหม่ที่เข้าไปในสังคมนั้น มันก็คงจะมีนั่นแหละคนที่ welcome เราแล้วก็คนที่ไม่ welcome เราก็เป็นเรื่องปกตินะฮะ คราวนี้ไอ้การที่ว่า มันลามไปถึงขนาดที่ว่าไม่ให้ความร่วมมือ เหมือนกับเราอะต้องการให้เขาช่วยต้องการให้เขาแนะนำหรือว่าต้องการให้เขาสอนแต่ปรากฏว่า สิ่งเหล่านั้นมันไม่เกิดขึ้น หรือมันเกิดขึ้นน้อยมากเราจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไร ผมคิดว่ามันเป็นสูตร ที่ ไม่ได้สำเร็จตายตัว 100% แต่ว่ามันเป็นสูตรที่น่าจะใช้ได้ ในทุกๆครั้งที่เราไปเริ่มงานที่ใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นที่เก่า ที่บริษัทเดิมแล้วย้ายแผนกหรือจะเป็นที่ใหม่ที่บริษัทใหม่เนี่ยสิ่งที่ผมว่ามันเป็นสูตรสำเร็จที่ต้องทำเป็นอันดับแรกก็คือคุยให้เคลียร์ กับผู้บังคับบัญชาเราก่อน นะครับ เอาให้เคลียร์ก่อน ว่า ในการทดลองงาน119วันเนี่ย หรือ4เดือนเนี่ยราวๆเกือบ4เดือนเนี่ย นะครับ มันจะต้องวัดผลประเมินผลในด้านใดบ้างนะครับแล้วก็ มีงานมีโครงการ หรือจะเรียกว่าโปรเจกต์ก็แล้วแต่นะ มีอะไรที่ assign ให้เราทำในช่วงนี้บ้าง ต้องคุยให้เคลียร์นะครับเพราะอะไรบางครั้งการไปเริ่มงานที่ใหม่4เดือนแรกอาจจะเป็นเรื่องของการเรียนรู้อย่างเดียวก็ได้ อาจจะไม่มีการวัดผลประเมินผลในเรื่องของผลงาน หรือไม่ได้ให้น้ำหนักเรื่องผลงานเป็นที่ตั้งแต่ให้น้ำหนักในเรื่องของ ความรวดเร็วความเข้าใจในการเรียนรู้อันนี้ก็ต้องเอาให้เคลียร์ก่อน เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่เคลียร์นะครับในเรื่องของการคุยกับเจ้านายตั้งแต่วันแรกที่เริ่มงานเนี่ย มันจะมีปัญหาตามมาเต็มไปหมดและซึ่งหนึ่งในปัญหานั้นก็คือเรื่องที่เกิดขึ้นที่ว่าเพื่อนไม่ช่วยเรานั่นเองนะครับ ถ้าทุกอย่างมันเคลียร์กับเจ้านายตั้งแต่แรก ว่าต้องเรียนรู้เรื่องอะไร ต้องทำงานด้านใดบ้างอย่างเงี้ยสิ่งที่เราต้องถามต่อ แล้วก็ร้องขอด้วยก็คือว่าแล้วมีใครในแผนกที่หัวหน้าจะแอสไซน์ให้มาเป็นพี่เลี้ยงเรา หรือว่าให้มาสอนเราในเรื่องนั้นเรื่องนี้อันนี้ก็ต้องเคลียร์ด้วยนะครับเพราะว่าเราเข้าไปใหม่ บางอย่างมันอาจจะมีความรู้เก่าที่ติดตัวเรามานะแต่ว่า ในการทำงานที่ใหม่มันก็ต้องมีหลายเรื่องที่เราไม่รู้อะ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการทำงาน process ในการทำงานหรือรู้จักคนอย่างเงี้ย มันต้องมีคนพาเนาะมันต้องมีพี่เลี้ยงมันต้องมีคนดูแล ถ้าเราโชคดีหัวหน้าจะเป็นพี่เลี้ยงให้กับเราอันนี้ก็ถือว่าดีไป แต่ผมเชื่อว่าหัวหน้าเนี่ยเขาก็คงมีงานของเขาอะ เขาคงไม่มีเวลา ที่จะมาช่วยเราได้ตลอดเวลาดังนั้นเราก็ต้องเคลียร์เปลาะที่2ด้วย ทวนกันอีกครั้งนะครับเคลียร์เป้าหมายเคลียร์การวัดผลเคลียร์กันให้เรียบร้อย ว่าในช่วงทดลองงานเนี่ยยังไงอย่างไร แล้วก็วัดผลแบบไหนนะครับอันที่2สิ่งที่เขาจะวัดผลเราเนี่ยถ้าเป็นเรื่องของการเรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเข้าใจใน process การทำงานสินค้าและบริการของบริษัท นะครับหรือว่า ความรู้อื่นๆใคร จะเป็นคนสอนเรารูปแบบการเรียนการสอนจะเป็นแบบไหนด้วยเอาให้เคลียร์นะครับ หลังจากนี้มันก็เดินหน้าต่อได้ละ พอรู้ว่านาย assign ใครให้เจ้านาย assign ใครให้กับให้เป็นพี่เลี้ยงเราหรือเป็นคนสอนเราเนี่ยตรงนี้ก็อยากให้เจ้านายช่วยพาเราไปรู้จักคนนั้นด้วย และก็อยากให้เจ้านายพูดให้คนนั้นรับทราบด้วยว่าหน้าที่เพิ่มเติมในช่วงนี้ของเขาคนนั้นเนี่ยก็คือการที่จะต้อง สอนเราด้วยแนะนำเราด้วย ตอบคำถามที่เรามีข้อสงสัยด้วย อย่างนี้นะครับ 3 อย่างเนี้ย3กิจกรรมหลัก ควรทำตั้งแต่วันแรกๆ หรือไม่ควรเกินอาทิตย์แรก ในการไปเริ่มงานที่หน่วยงานใหม่ หรือที่บริษัทใหม่ ถ้าเราทำแบบนี้ได้ปั๊บเนี่ย มันก็จะปัญหาเรื่องของ อิดออดของการที่ไม่สอนนะเพื่อนร่วมงานไม่สอนมันอาจจะมีบ้าง แต่ไม่ทำก็ไม่ได้แล้ว เพราะว่าหัวหน้าสั่งมานั่นเองนะครับ แต่อย่างไรก็ตาม มันก็มีนะ ก็คือประเภทแบบ หัวหน้าบอกก็แล้วให้ดูแลเรา หัวหน้าบอกก็แล้วให้สอนเรา สมมุติเขาเป็นรุ่นพี่นะ แต่รุ่นพี่คนนี้ ยังไงก็แบบอิดออดทำตัวแบบ ยากอะ แล้วเราก็รู้สึกว่าบางทีมันน่าหงุดหงิดใจนะครับ มันก็มีทางเลือก เราก็คงต้องเลือกทำในสิ่งที่เราควบคุมได้ เช่น self education ก็คือเราเรียนรู้ ในเรื่องที่เราไม่รู้ด้วยตัวเองได้ไหมนะครับ ซึ่งวิธีการเรียนรู้ด้วยตัวเองมันก็มีหลากหลายแบบนะครับ ผมเชื่อว่า แต่ละบริษัทก็คงจะต้องมีเอกสาร มีคู่มือการทำงาน มี เอกสารเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนรู้ในเรื่องต่างๆ ทิ้งไว้บ้างแหละนะครับ เรียนรู้จากตรงนั้นได้ไหม ถ้าบางบริษัทดีหน่อยเขาอาจจะมีพวกคอร์สออนไลน์อะไรต่างๆ ให้เข้าไปศึกษาความรู้เองเงี้ย ตรงนั้นได้หรือเปล่านะครับ เพราะแทนที่จะพึ่ง คนอื่นเนี่ย ผมให้ความสำคัญแบบนี้เนาะ ถ้าจะทำงานนะ ผมว่านะ จะทำงานให้ได้ดีเนี่ย เราควรจะต้องพึ่งคนอื่นน้อยลง นะ จะเป็นสัดส่วนเท่าไหร่ผมว่าก็แล้วแต่เราไปดีไซน์ แต่ถ้าเราคิดพึ่งคนอื่นเยอะ งานมันจะออกมายาก เพราะว่ามันเป็นการพึ่งพามากกว่าทำเองได้ไงนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ต้องขวนขวายหน่อยนะฮะ self education อันถัดมาเนี่ยเพื่อลด แรงเสียดทาน ในการทำงานนะครับ ผมว่า ในช่วงการทำงานช่วงแรกมันก็คงจะต้อง networking หน่อยไหมนะครับทำความรู้จักคนอื่นหน่อยไหมทำตัวถ้อยทีถ้อยอาศัยกันหน่อยดีไหมนะครับ เราเป็นผู้มาใหม่เนี่ย การจะไป กลางหรือว่าไปแสดงแสนยานุภาพในตอนที่มันไม่สมควรเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเนี่ยเสียหายได้นะ แล้วก็คนหมั่นไส้เราได้นะ ไอ้ส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับ ไอ้ที่บอกว่าเพื่อนไม่อยากสอนหรือว่า เพื่อนอิดออดที่จะสอนเราหรือจะช่วยเราเนี่ยมันอาจจะมาจากพฤติกรรมเราด้วยก็ได้ บางทีการที่เรามาแบบ ลืมตัวกลาง หรือว่ายกตนข่มท่านพูดอะไรออกไปโดยเราไม่ได้ตั้งใจอย่างเงี้ย คนเขาไม่ได้รู้จักไม่ได้เข้าใจเรามาก่อนไม่ได้เห็นไม่ได้มีเวลารู้จักเรามาตั้งแต่แรก การที่เขาเห็นพฤติกรรมแบบนี้ของเราเนี่ยเขาอาจจะตีความว่าเราเป็นคนแบบ เฮ้ยมันใช้ไม่ได้ก็ได้นะหรือว่าไม่น่าจะช่วยก็ได้นะหลายครั้งบางทีเรานึกถึงตัวเองก็ได้เวลาเราบอกว่าเพื่อนไม่ช่วยเราเงี้ยเราเองก็อาจจะมีเหมือนกันที่ไม่อยากช่วยเพื่อนอ่ะ เพราะเพื่อนเนี่ยมีพฤติกรรมที่แหมมัน กวนโอ้ยเหลือเกินมันก็เป็นไปได้ใช่ไหมนะครับก็ต้องดูทั้งสองฝั่งด้วยเนาะ อันถัดมาก็คือ การที่เรามีความสัมพันธ์ที่ดี เริ่มต้นมีความสัมพันธ์ที่ดีในแผนกเนี่ยมันก็อาจจะนำพาไปสู่ เจอคน ที่พร้อมที่จะช่วยเหลือเรา ซึ่งอาจจะเป็นคนที่หัวหน้าไม่ได้ assign มาก็ได้ แต่เขายินดีที่จะช่วยเหลือเรา เพราะอะไรเวลาเราคุยกับคนเยอะๆนะครับในแผนกของเราเนี่ย มันก็จะมีคนที่ชอบอะไรที่เหมือนเราอยู่ดี แล้วก็ไม่ชอบสิ่งที่เราชอบก็มีใช่ไหม จุดเริ่มต้นเริ่มจากคนที่มีแนวคิดหรือว่าชอบในเรื่องงานอดิเรกคล้ายๆเราก็ได้ ชอบคุยเรื่องกีฬา ชอบไปตีกอล์ฟชอบไปว่ายน้ำชอบไปตีแบดเหมือนกันอย่างเงี้ย มันเกิด common interest มันก็จะง่าย ในการที่จะมี คนที่คอย สอบถามได้ให้คำสอบถามให้คำแนะนำได้ ให้เราสอบถามได้นะครับ นอกจากนี้ก็มีอีกนะครับก็คือ ต้องคุยกับเจ้านายบ่อยๆ ถ้าสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ ว่าเพื่อนไม่ค่อยช่วยเนี่ย เราอาจจะต้องเข้าหาเจ้านายบ่อยมากขึ้น ไม่ได้ไปฟ้องนะ เข้าใจใช่ไหมไม่ได้ไปฟ้องว่าเพื่อนไม่ช่วยนะ แต่เข้าไปหาเจ้านายเพื่อจะไปถามในสิ่งที่เพื่อนไม่ตอบไง เข้าไปให้เจ้านายสอนในสิ่งที่เพื่อนคนนั้นไม่สอนไง แล้วถ้าเจ้านายถามบอกว่าเอ้ยแล้วทำไมไม่ไปถามคนนั้นล่ะ ผม assign เขาไปแล้ว เราก็บอกได้ว่า พี่เขาสมมุติเป็นรุ่นพี่นะครับ ตอนนี้พี่ก็งานติดงานใหญ่อยู่ ผมก็อยากจะรู้เรื่องนี้เร็วๆ เพราะว่าถ้ารู้เรื่องนี้เร็วๆก็จะได้ไปช่วยพี่เขาได้ เผื่อจะไปช่วยพี่เขาได้ เจ้านายช่วยสอนผมหน่อย อันนี้ก็ดูดีกว่าใช่ไหมครับ แต่ถ้าไปฟ้องบอกว่าพี่เขาไม่สอน มันจะกลายเป็นถูกมองว่าเราเนี่ย ไม่มีความสามารถในการสร้างความสัมพันธ์นะครับ หรืออาจจะถูกมองได้ว่าเรื่องคนเนี่ยเราไม่มีความสามารถเลยก็ได้ และถ้าไปพูดแล้วพี่คนนั้นรู้ เราก็กลายเป็นศัตรูเขาทันทีเลยนะครับ ยิ่งอยู่ยากไปอีก โอกาสไม่ผ่านโปร เพราะเราต้องชิงออกก่อน เพราะเราทนไม่ไหว อาจจะมีสูงขึ้นก็ได้นะครับ สุดท้ายก็ต้องมาดูหลายๆ option ประกอบกัน การที่เราต้องการให้คนอื่นช่วยเหลือเราก็ต้อง มีบางอย่างเล็กๆน้อยๆช่วยเขาบ้าง เราอาจจะไม่ได้เก่งงานที่นี่ แต่มันมีอะไรที่ เฮ้ยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ได้ เช่น มีอะไรให้เราช่วยไหมคำพูดแบบนี้มันก็ต้องมีบ้างนะครับ หรือถ้าดูแล้วเนี่ยสถานการณ์มันไม่เป็นใจเลยนะครับ สิ่งที่เราควบคุมได้ทั้งหมด มันก็ทำเต็มที่แล้ว และปรากฏว่ามันมีแรงเสียดทานค่อนข้างหนักหนานะครับ แล้วก็ ทำให้การพัฒนาของเราเนี่ยในช่วง ทดลองงานมันไปได้ช้า อันนี้ก็ต้องคุยกับเจ้านายถึงปัญหาเหล่านี้ด้วย แล้วก็ถ้าคุยแล้วเจ้านายยังไม่มีทางเลือก หรือไม่มี solution อะไรที่ดีพอให้กับเราเนี่ย ก็ต้องเตรียมตัวแล้วนะ ถึงจะผ่านโปร แต่ถ้าจะอยู่กับบริษัทนี้ต่อมันโอเคไหมนะครับ นะฮะก็ต้องดูกันต่อไปนะ ผมว่า option พวกนี้อาจจะต้องคิดเตรียมไว้ด้วยนะครับ ว่าถ้าเป็นแบบนี้ มีทางเลือก ให้เราเลือกเดินทางไหนได้บ้างนะครับ สรุปนะฮะ ผมอยากให้เราเนี่ย <coughs> อย่าเพิ่งไปโทษ คนที่เขาไม่สอนเรา ไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่รุ่นเดียวกันหรือรุ่นน้องนะฮะ ต่างคนต่างมีภาระ หน้าที่ ที่มีอยู่ไงบางทีการที่จะมาให้เวลากับเรามันอาจจะได้ไม่เต็มที่ ดังนั้นควบคุมจัดการกับสิ่งที่ตัวเองทำได้ก่อน พยายามเรียนรู้จากสิ่งที่อยู่รอบตัวให้ได้มากที่สุดนะครับ พร้อมๆกับการสร้างพันธมิตรรอบๆตัวในที่ทำงานใหม่เอาไว้ด้วยนะฮะรูปแบบการเรียนรู้อาจอย่าไปคาดหวังว่าเขาจะมานั่งบอกเราสอนเราเป็น step step 1 2 3 4 อาจจะเป็นไปได้แค่เขาอาจจะบอกเราเท่าที่เราถาม หรือบอกเราไกด์เราและให้เราไปลุยเองก็ได้นะครับ ตรงนั้นมันอาจจะเป็นการวัดศักยภาพเราด้วยแหละว่า เราสามารถต่อยอดได้กับสิ่งที่เขาบอกมาหรือเปล่าด้วย ให้คิดเป็นแบบนี้คิดเป็นบวกบ้างก็ดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็พยายามเป็นมืออาชีพให้มากที่สุดนะฮะ การที่เขาไม่ช่วยก็อย่าไปใส่อารมณ์นะครับ แล้วก็อย่าไป ปิดประตูด้วยการที่ไปฟ้องเจ้านายนะอันนั้นคือ end game แน่นอนนะครับ ให้นึกถึงใจเขาใจเราไว้เยอะๆ เพราะอาจเป็นไปได้ เขาอาจจะติดปัญหาจริง ๆ ติดงานเยอะจริง ๆ ก็ได้นะครับ การที่เราเนี่ยไม่ได้รับความร่วมมือ หรือเพื่อนร่วมงานไม่สอน เพื่อนร่วมงานไม่บอก เพื่อนร่วมงานไม่แนะนำเนี่ย อาจจะไม่ได้หมายความว่าเขามีปัญหากับเราโดยตรงก็ได้ แต่เขาอาจจะอยากให้เราเนี่ยเรียนรู้ด้วยตัวเองก็ได้ เหมือนที่พูดไว้ก่อนหน้านี้ครับว่า ถ้าเรามีพฤติกรรมที่ไม่น่ารัก ใครเขาจะอยากสอนนะครับ ก็ต้องดูตัวเราให้รอบด้านด้วย แล้วก็ยอมรับด้วยว่าเราเองก็เป็นหนึ่งในปัญหาได้เช่นเดียวกัน
วันนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ติดตามกันได้ครับกับ The Practical Life เจอกันทุกศุกร์นะครับ บ่าย 2 โมงครึ่งโดยประมาณ วันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ มีความสุขมากๆ เจอกันสัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ
The Practical Life หลากหลายแนวคิดพิชิตทางตัน ทางวิทยุครอบครัวข่าว FM 106